สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่แหละก็ปูหญ้าเสร็จแล้วนะ ส่งงานเมื่อวานแล้วนี่เข้ามาดู มีคนมารดน้ำให้เขาหรือเปล่า เมื่อวานผมส่งน้ำไปแล้ว เอ้ย ส่งงานไปแล้ว ก็เบิกตังค์อะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เขาจะให้ผมมาดูแลนะ สามหลังนะ ก็คุยกันแล้วครับ ก็เริ่มวันที่ 1 เข้ามาดูแลสามหลังนะ แต่หญ้าก็ยังไม่ติดดีนะ อันนี้ที่เขาปิดน้ำ ขาดน้ำอ่ะ ขาดน้ำไปเกือบวัน ก็เริ่มจะฟื้นแล้ว อันนี้ไม่มีคนรดน้ำอีก ผมก็เลยอ่ะ รดสักรอบหนึ่งนะ กลัวหญ้ามันตาย โครงการนี้สวยฮะ ไอ้หลังที่ 1 นะ นี่หลังที่ 1 ปูหลังแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นหลังที่ 2 นะ หลังที่ 2 คนงานเขายังเก็บงานกันอยู่เลย ก็ยังเดินย่ำหญ้ากันอยู่นะ หลังนี้ก็ไม่ย่ำเท่าไหร่ แต่ขาดน้ำไปเกือบวันนะ ตอนช่วงปูอ่ะนะ หญ้ามันก็จะแดงเงี้ย ถามว่าตายไหม ไม่ตายหรอก แต่มันก็ติดช้าหน่อยฮะ อันนี้ก็ขาดนิดหน่อยนะ ตอนนี้น้ำหมดอีกแล้ว อันนี้หลังที่ 2 นะครับ หลังที่ 2 ต้นไทรก็กำลังฟื้นนะฮะ หลังที่ 2 อันนี้ก็จะเป็นหลังที่ 3 นะฮะ ก็ยังไม่จบดี ก็ทำกำแพงอยู่นะ อันนี้หญ้าหมดนะ เดี๋ยวเขาปูเองครับ ก็อันนี้ก็ซื้อไปแล้ว ก็วันที่ 15 ก็โอนกันแล้วนะ เขาซื้อไปแล้ว มาดูแล้วก็ซื้อเลย อันนี้จะทำรั้วนะ นี่จะเป็นที่จอดรถครับ ที่จอดรถ เหมือนกับนู้นอะ เหมือนหลังนู้นนะ เหมือนฝนจะตกนะ ตกมาหน่อยเถอะ ตกมาแล้วหญ้าติดเลยนะฮะ สบายเลยหญ้า นี่ก็อัดน้ำไปสองรอบแล้วนะ อัดน้ำไปสองรอบ ย้ายอ่ะ ย้ายอ่ะ อ๋อ <laughs> คิดว่าย้ายไปแล้ว หลังที่สองจะสวยหน่อยฮะ เพราะน้ำอะไรมันสะดวกนะตรงนี้นะ จะมีหญ้าไม่เต็มร้อยแค่นั้นเอง คือว่าถามว่าเต็มร้อยไม่เต็มร้อยยังไง เขาแซะนะ แซะไม่มีดินติดมาเลยนะ มันก็แซะ มันก็ตัดรากมานะเนี่ย ตอนเนี้ยตัดรากมา แล้วเรามาปูเสร็จเหมือนกับเราชำใหม่นะฮะ เนี่ย ตอนนี้ก็ไม่เต็มร้อย ไม่มีรากมาเลย เนี่ย มันก็ชำใหม่แต่กระแตกแล้วนะเนี่ย เราต้องรดน้ำให้เขาแตก ให้เขาออกรากเองเนี่ย คือไม่มีรากมา ครับ นี่ผมก็จะไปหาลูกน้องละ วันนี้ตัดหญ้าอยู่สองที่นะ ยังไม่ได้ถ่ายคลิปสักที่ แต่จะรีบมานี้มาเช้า พอส่งคนงานเสร็จก็มานี่ เลยไม่ได้ถ่ายคลิป อันนี้คลิปแรกก็จะลงวันนี้ สัก 5 นาทีนะ ประมาณนี้ กำหนดวันที่ 1 นะ ผมเข้ามาดูแล แต่ก็ยังห่วงกลัวไม่มีคนรดน้ำ ก็เลยเข้ามาหน่อย เข้ามาดูซะหน่อย ไปดูด้านนู้นนะฮะ ก็ก่อสร้างก็เริ่ม ชุดนี้ก็เริ่มเก็บแล้วฮะ เริ่มเก็บของนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะฮะ แล้วชุดใหม่ ช่างผู้รับเหมาอีกชุดหนึ่งก็จะมาลงสี่แปลงนี้ฮะ ก็สร้างบ้านต่อ ช่างผู้รับเหมาใหม่นะ อีกเจ้าหนึ่งก็จะมาลงนะ สามแปลงสี่แปลงเนี่ย อีกสี่หลัง ผมก็รอมาจัดสวน ก็จะดูแลต่อ ก็เริ่มรับไปนะฮะ เริ่มรับดูแล อันนี้ได้สัก 10 หลังก็โอเคละ ได้สัก 10 หลังก็สบาย ก็บุกเบิกไปเรื่อยๆ เขาก็ต้องสร้างไปเรื่อยนะฮะ ผมก็จัดสวนเสร็จก็รับดูแลไปเลย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ